กัน อืม อร่อยมากๆ แล้วก็สนุกด้วย ทำไมเขาสกปรกจังเลยอะ โอ้ยต้องการอะไรอะ ก็ใช่ช็อกโกแลตติดหน้า แต่ฉันจะเช็ดมันด้วยขนมปัง แล้วก็กินพร้อมกันเลย เจ๋งดีนะ เป็นไงล่ะ อืม ฉันชอบเคี้ยวหมากฝรั่งแสนอร่อย จะเคี้ยวให้หมดเลย และจะได้ลูกโป่งใหญ่ๆ เอาล่ะ ไปกันเลย โอ้ ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง ฝันร้ายชัดๆ จะออกได้ยังไงเนี่ย ใครเขาทำแบบนี้กัน ตลกจัง เป็นไงล่ะ อย่านะห้ามหัวเราะเยาะ